โอ้ยบ้าเอ้ยเกมเขากำลังมา ใส่
ยาไม่รอลีเลย
แมนแมน ไอ้พวกมึงเล่นแต่ตุ้นอ่ะไม่เล่นแมนเล่นตุ้นกัน โอ้ย
เฮ้ยเขาบอกให้เล่นแมน
ให้เล่นแมนเล่นแต่ตุ้น
ยาน้องหนึ่งอ่ะยาน้องหนึ่ง
เข้าไปเลย โดด ไปแมน
ไม่มีใคร
เล่นแต่ตุ้นกันอีกเฮ้ย เบา ยังไม่ทันเล่นในฟาวแล้วเนี่ย มีสัตว์เดรัจฉานมาเล่นในสนามอีก
เฮ้ยลุยพี่น้อง บอกที่สัตว์เดรัจฉานไม่ได้
เหี้ยนี่เหลือนี่โอ้ยคะแนนไม่เอาคะแนนไม่เอา โอ้ย คะแนน ไม่ต้องทำโชว์หรอก เออ บ้าเอ้ย จะทำไงของจับ
โอ้ยบอกเก่ง
แมนเลย เล่นแต่ตุ๊ดกันเลย บอกให้แมนแมนเล่นแต่ตุ๊ดกันอีก
เหลืองได้เหลืองได้
ไปลง
ช่วยบังเขาทำไมตัว
วิ่งไปนี่
วิ่งเร็วๆเอ้ย
เฮ้ยก็โอ้โหเกือบตาย ไปไปไปกันแดง เกียร์ เกียร์
อย่าเสียงดังอ่ะ
เฮ้ยไม่รักพี่
เบอร์
ระวังระวัง เฮ้ย
หลุยสู้ๆหลุยสู้ๆเป็นคะแนนหมด
ลง
เฮ้ยเฮ้ย
เต็มเล่นกับเขาปัดบอล เฮ้ยตอนเกมไป ยุ้ยมีอะไรแล้วมึงเลยเด็กกูโอ๊ย ดี เฮ้ยได้ได้ได้เฮ้ย เฮ้ยได้ชั่วโมงนึงเวลาชั่วโมงนึง
เปลี่ยนตัว
เฮ้ยเวลานี้ชั่วโมงหนึ่งสู้ได้ เขาบอกให้เล่นแมน ได้ เอ๊ะโดน ไว้ ตาดิเอ๊ะ บอลอีกแล้วเขาตาดิเอ๊ะเอ๊ะบอลดิเอาแล้วบอลดิเอ๊ะบอล เอาวุ่นวาย เอา วุ่นวายไม่อย่า
เกียร์เจ็บ เกียร์ที
บัว
ส่งก็ได้ถ้าหนูไม่มั่นใจอ่ะ
บัวชิบหายเลย
เออเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนดิ
ไม่บอลตายก่อน คือชุดลงเนี่ย ถ้าลูกบอลออกเนี่ยข้างสนามถึงจะได้เปลี่ยน
นั่นแหละ
เก็บ
รู้อยู่
เอาเถอะให้มันสู้แล้วไป โดน ไปเอ๊ะปัดบอล
ว้ายกระโดดได้กระโดดรีแข่งเลย
บอกแล้วความ
เกินตัว
ฟาวที่8แล้ว
ใคร
เอ็ม หนึ่งฟาววิ่งไปแล้ว
เบอร์3ค่ะ ฟาวรวมด้วยค่ะ ฟาวรวมด้วยค่ะ
เดิมพันไม่ลง
ไม่รวม ก็เหลืออันหนึ่ง
วิ่งไป
จริงก็ฟาวรวมเลย
โอ้ยผู้เล่นห้ามแซวต้องมาของเชียร์แซวอ้าวโอ้ยโก้ เดี๋ยว กรรมการอีกคนนึงไม่ทำหน้าที่มันนั่งดูนกหวีดอยู่เลย นกหวีดหวานขนาดนั้นเลย โอ้ย เฮ้ยกูส่งมันก็ดีแล้วชายเดียว
2 นาที อีก2 นาทีอ่ะ
2 นาที
เฮ้ยจิ๊บพอแล้วมั้ง ไอ้นี่
แป๊บเดียว
ไม่ใช่15ไม่ใช่เหรอ
มั่วมั่ว นี่ช่วยเลย
ล้มแม่งเป็นพระเอก MV เลยนี่
ครูหมดเวลาแล้วค่ะ
อะไรเนี่ย
ไม่ห่วงไม่วายของจะกิน เฮ้ยอะไรครับเอาขายดูครูนะแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่บอกกันเอาเคารพประธานกลางเฮ้ยกรรมการกลาง
สภาพอะไรพูดมา
เป็นยังไงบ้างครับกับการเป็นแชมป์ในกีฬาสี
โอ้ยชิวๆมากเลย
ชิวมากครับโอ้ย3 แต้มชัวร์พี่ผม
วันนี้ทำไปได้ไม่มากเท่าที่ตั้งใจไว้ครับ
แต่จะทำให้มากเท่าที่ไม่ได้เลยครับ
30 แต้มขึ้นไปแต่ได้แค่15ครับได้ครึ่งหนึ่งก็โอเคครับ
ได้2 ลูกเอง2 ลูกกับ4 แต้ม
ผมลงไป2 วิชนะครับโอ้ดีใจมากเลย
นี่แหละครับเพื่อนผม
ผมก็ชนะครับ ผมอยู่สีชัยครับ ไม่เชื่อดูเลย จำว่า
ทำไมมึงเปลี่ยนข้างเร็วจังวะ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมผ่านมา